สวัสดีครับพี่น้อง ต๋องเองครับ ผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาว และเกือบจะผ่านเงินในบัญชีกับเหล่ามิจฉาชีพมันนับครั้งไม่ถ้วน วันนี้เนี่ยนะ ผมไม่ได้มาขายประกัน ไม่ได้มาขายตรง ไม่ได้มาหลอกให้ลงทุนอะไรทั้งนั้น แต่จะมาแฉ เอ้ย มาเล่าประสบการณ์การปะทะเดือดกับเหล่ามิจฉาชีพยุค ห้าจี ที่นับวันมันยิ่งฉลาด หรือบางทีก็โง่แบบมีสไตล์ก็ไม่รู้ คุณเชื่อไหมครับ ว่าไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์สมัยก่อนที่เราเคยขำๆกันน่ะ ที่โทรมาบอกว่าคุณมีพัสดุจาก ดี เอช แอล ตกค้าง กรุณากด เก้า น่ะ ตอนนี้มัน Evo แล้วครับ มันอัปเกรดตัวเองไปไกลกว่าที่เราคิด ล่าสุดเลยนะ สดสดร้อนๆ มีเบอร์แปลกโทรเข้ามา เสียงปลายสายเป็นผู้หญิงครับ เสียงโคตรสุภาพ สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรจากกรมที่ดินนะคะ ไม่ทราบว่าคุณต๋องเรียกชื่อถูกด้วยนะมึง ได้ทำการซื้อขายที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อเร็วๆนี้หรือเปล่าคะ ไอเราก็งงสิครับ เชียงใหม่ ที่ดิน กูยังผ่อนมอเตอร์ไซค์ไม่หมดเลย จะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อที่ดินที่เชียงใหม่ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนอยากรู้อยากเห็น หรือเรียกว่าเสือกก็ได้ ก็เลยลองคุยต่อ เอ่อ ไม่น่าจะใช่นะครับ ผมไม่ได้ซื้อที่ดินที่ไหนเลยครับ ปลายสายทำเสียงตกใจนิด ๆ ครับ อ้าวเหรอคะ แย่จังเลยค่ะ เพราะตอนนี้มีข้อมูลว่าชื่อของคุณต๋องถูกนำไปแอบอ้างในการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายนะคะ ถ้าคุณต๋องไม่ได้ทำจริง ๆ เนี่ย ต้องรีบแจ้งความกับสภ.เมืองเชียงใหม่ ภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่งั้นบัญชีธนาคารทั้งหมดของคุณต๋องจะถูกอายัดนะคะ โอ้โห มาเป็นชุด ข้อมูลแน่น มีการอ้างชื่อสภ.ด้วยนะ ตอนนั้นใจผมมันก็เต้นตึกตักนิด ๆ แล้วนะ แบบชิบหายแล้วกู หรือว่ามีใครเอาชื่อกูไปทำอะไรจริง ๆ วะ แต่สติครับพี่น้อง สติ ผมก็เลยลองถามกลับไปแบบนิ่ม ๆ เออ แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ ปลายสายตอบมาด้วยความรวดเร็ว เดี๋ยวทางเราจะโอนสายให้คุณคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่โดยตรงเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ แล้วก็มีเสียงรอสายเป็นเพลงคลาสสิกด้วยนะ สักพักก็มีเสียงผู้ชายเข้มๆดังขึ้นมา สวัสดีครับ ร้อยตำรวจเอกสมชายสภ.เมืองเชียงใหม่พูดครับ คุณต๋องใช่ไหมครับ ตอนนี้คุณมีคดีร้ายแรงมากนะครับ วินาทีนั้นเนี่ย ผมเกือบจะเชื่อแล้วนะ เสียงแม่งเหมือนตำรวจจริง มีการพูดชื่อยศตำแหน่งชัดเจน แต่ไอความต๋องในตัวผมมันกระซิบขึ้นมาว่า เฮ้ย มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอนสายจากกรมที่ดินไปสภ.เชียงใหม่เนี่ยนะ มันใช่เหรอ ผมก็เลยลองหยอดกลับครับ เอ่อ ท่านผู้กองครับ พอดีผมไม่ค่อยสะดวกคุยตอนนี้ครับกำลังขี้อยู่พอดีเลยครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเบ่งให้เสร็จก่อนได้ไหมครับ แล้วจะรีบโทรกลับไปที่สภ.เมืองเชียงใหม่เองครับ คุณเชื่อไหมครับ ปลายสายเงียบไปประมาณ ห้า วินาที แล้วก็ไอ้ซัด แล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลย โอ้โห จากร้อยตำรวจเอกสมชาย ผู้ทรงเกียรติ กลายเป็นไอสัตว์ในพริบตา เห็นไหมครับ skill การแสดงมันสูงส่ง แต่พอเจอความจริงอันโหดร้ายของอาการปวดขี้เข้าไป ก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน ยังไม่หมด มันจะมีอีกประเภท ประเภท S M S ดูดเงินครับ คุณได้รับสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone รุ่น Pro Max ฟรี คลิกเลย หรือบัญชีธนาคารของคุณถูกระงับ กรุณายืนยันตัวตนที่ ไอ้ลิงก์พวกนี้เนี่ยนะ มันเหมือนประตูสู่ความฉิบหายอะครับ เผลอกดเข้าไปทีไร มีโอกาสสูงมากที่เงินในบัญชีคุณจะวาร์ปหายไปเร็วกว่าความเร็วแสง บางทีมันไม่ได้มาแค่ S M S นะครับ มันมาใน ไลน์ ก็มี มาในอีเมลก็เยอะ ปลอมเป็นธนาคารบ้างล่ะ ปลอมเป็นขนส่งพัสดุบ้างล่ะ ปลอมเป็นสรรพากรก็ยังมี โอ้โห มึงจะปลอมทุกอย่างเลยใช่ไหม แล้วพวกหลอกให้ลงทุนออนไลน์อีกล่ะ การันตีผลตอบแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ไม่มีความเสี่ยง รวยเร็วใน เจ็ด วัน คุณพระ ถ้ามันดีขนาดนั้นจริงนะ ป่านนี้คนไทยทั้งประเทศคงนอนเกาพุงอยู่บ้าง ไม่ต้องออกมาทำงานกันแล้ว ไอ้พวกนี้มันจะโชว์รูปโปรไฟล์สวยหรู ขับรถสปอร์ต อยู่บ้านหลังใหญ่ เพื่อล่อให้เราโลภไงครับ ผมเคยลองแกล้งแกล้งทักไปคุยกับพวกนี้นะ พี่ครับ ถ้ามันดีขนาดนั้น พี่รวยคนเดียวไม่ดีกว่าหรอครับ จะมาบอกผมทำไม คำตอบที่ได้คืออะไรครับ พี่อยากแบ่งปันโอกาสให้คนอื่นครับน้อง พี่เป็นคนดี โอ้โห พ่อพระ พ่อเทพบุตร อยากจะกราบงามๆ แล้วบอกว่ากูไม่เชื่อ แล้วไอ้พวกหลอกขายของออนไลน์ที่ไม่ตรงปกล่ะครับ ในรูปนี่นางฟ้าชัดๆ พอของมาถึง อ้าว ทำไมมันกลายเป็นนางผีเสื้อสมุทรไปได้วะ หรือสั่งซื้อโดรนบังคับสุดไฮเทค ได้มาเป็นหนังสติ๊กอันละสิบบาท มันเกินไป ผมว่านะ ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย มันเหมือนไวรัสจ้ะครับ มันพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา วันนี้มันหลอกแบบนี้ พรุ่งนี้มันอาจจะมาในรูปแบบใหม่ที่เราคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับ หนึ่ง. อย่าโลภครับ อะไรที่มันดีเกินจริงเนี่ย ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่ามันปลอม สอง. อย่าเชื่อคนง่าย โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้จัก ถึงแม้เสียงมันจะหล่อ สวย หรือน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตาม สาม. ตรวจสอบก่อน ถ้ามี S M S หรืออีเมลแปลกๆ ส่งมา อย่าเพิ่งคลิก อย่าเพิ่งให้ข้อมูล ลองเอาเบอร์โทร หรือชื่อเว็บไปค้นหาใน Google ดูก่อน สี่. ปรึกษาคนอื่น ถ้าไม่แน่ใจ ถามเพื่อน ถามครอบครัว ถามคนที่ไว้ใจได้ อย่าเก็บความสงสัยไว้คนเดียว และ ห้า ถ้าพลาดไปแล้ว รีบแจ้งความครับ อย่าอาย เพราะการแจ้งความของเราอาจจะช่วยให้คนอื่นไม่ตกเป็นเหยื่อเหมือนเรา ผมว่านะ สงครามระหว่างเรากับมิจฉาชีพเนี่ย มันยังอีกยาวไกลครับ ตราบใดที่ยังมีความโลภและความไม่รู้อยู่ในสังคม พวกมันก็จะยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องทันเกมครับ ต้องอัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอ อย่าให้มันมาหลอกเอาเงินในกระเป๋าเราไปง่ายๆ จำไว้นะครับ เงินทองหามายาก อย่าให้มันต้องเสียไปกับไอ้พวกเหลือบสังคมพวกนี้ สำหรับวันนี้ต๋องข้างบ้านขอเตือนภัยไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพทุกสายพันธุ์ สวัสดีครับ